ああ、男の人っていくつも愛を持っているのね。ああ、あちこちにばらまいて私を悩ませるわ。やパパやパパイシャンテ、はしゃぐ恋は池の恋。やパパやパパイシャンテ、胸の体は抱かれたい。
หลายคนอาจจะเคยดูหรือเคยเห็นอนิเมะเหล่านี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นลามู ซามไวจากต่างดาว หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือ uruseiyatsura รันมาเรื่องราวของพระเอกที่ชื่อรันมาแต่เวลาโดนน้ำร้อนแล้วจะกลายเป็นผู้หญิง หรือเรื่องราวสุดเข้มข้นจากอินุยาชะที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆ ทั้งสามเรื่องนี้มาจากผู้สร้างคนเดียวกัน นั่นก็คืออาจารย์ Takahashi Rumiko นักวาดหญิงระดับตำนาน ที่ฝากผลงานไว้อย่างยิ่งใหญ่ในโลกของอนิเมะและมังงะญี่ปุ่น วัยเด็กของ Takahashi Rumiko Takahashi Rumiko เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปีพศ สองพันห้าร้อย ที่จังหวัดนิงาตะประเทศญี่ปุ่น รุมิโกะเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะมั่นคง พ่อของเธอเป็นแพทย์ และเธอก็มีพี่ชายสองคน โดยเธอนั้นเป็นน้องเล็กสุดของบ้านหลังนี้ ในตอนแรกครอบครัวของเธอนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับวงการการ์ตูนโดยตรง แต่บรรยากาศในบ้านของเธอและสภาพแวดล้อมที่รุมิโกะโตมานั้นเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจในด้านของศิลปะ เพราะว่าพ่อของเธอที่เป็นแพทย์รักงานอดิเรกในการวาดภาพด้วยพู่กัน โดยที่พ่อของเธอมักจะวาดภาพถึงฤดูกาลต่างๆให้ลูกๆดูอยู่เสมอ ภาพเหล่านั้นที่พ่อของรุมิโกะวาดกลายเป็นแรงบันดาลใจแรกๆที่ทำให้รุมิโกะซึมซับความงามของการวาดภาพและการสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกต่างๆผ่านภาพวาด ขณะเดียวกันพี่ชายของรุมิโกะก็มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของเธอเวลาที่พี่ชายของเธอออกไปข้างนอกและกลับมาบ้าน พี่ชายของเธอมักจะมีมังงะติดไม้ติดมือมาให้รุมิโกะอ่านเป็นประจำ สิ่งนี้เองที่ทำให้รุมิโกะได้สัมผัสกับโลกของการเล่าเรื่องในรูปแบบการ์ตูนมาตั้งแต่วัยเด็ก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ในช่วงแรกๆนั้นรุมิโกะไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเป็นนักเขียนการ์ตูนมาตั้งแต่แรก จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของเธอเกิดขึ้นเมื่อเธอได้เห็นสมุดภาพวาดการ์ตูนของเพื่อนร่วมชั้น สมุดของเพื่อนเธอเล่มนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา สมุดเล่มนั้นของเพื่อนเธอทำให้เธอรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมาก รุมิโกะจึงมีความอยากที่จะฝึกวาดภาพด้วยตัวเองบ้าง ชีวิตในวัยเด็กของ Takahashi Rumiko นั้น เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นจากพ่อของเธอที่ถ่ายทอดความงามของศิลปะ ผ่านการวาดภาพด้วยพู่กัน หรือไม่ว่าจากพี่ชายของเธอ ที่เปิดโลกของเธอด้วยการให้เธอรู้จักกับมังงะ และเพื่อนของเธอที่ทำให้เธอได้พบความสุขของการสร้างสรรค์การ์ตูนและการวาดภาพ มาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่า Takahashi Rumiko เธอได้อ่านมังงะเรื่องอะไรบ้างในวัยเด็ก ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ให้เรามาดูด้วยกันนะครับว่าในเวลานั้นมีมังงะเรื่องอะไรบ้างที่เป็นอิทธิพลส่งผลต่อผลงานของเธอในอนาคต ฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอะเจ้าของผลงานอย่างโดราเอมอน เทสึกะโอซามุ เจ้าของผลงานอย่างเจ้าหนูอะตอม หรือ Astro Boy ฟูจิโกะ อากาสึกะ เจ้าของผลงานโอโซมัสึคุง ผลงานของอาจารย์ทั้งสามท่านที่ผมกล่าวมานั้น และเรื่องอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวถึง จะส่งผลต่อรูมิโกะในแง่ของการทำงาน เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเรื่องราวและงานเขียนของเธอ บริบทของวงการมังงะในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในช่วงเวลานั้นเอง มังงะแนวโชเน็นหรือแนวเด็กผู้ชายกำลังได้รับความนิยมและเติบโตอย่างรวดเร็ว มังงะหลายเรื่องในเวลานั้นได้รับการยกย่องให้เป็นรากฐานสำคัญต่อวงการมังงะญี่ปุ่น เช่น Astro Boy เจ้าหนูอะตอมของอาจารย์เทสึกะโอซามุ ไซบอร์ก ศูนย์ศูนย์เก้า ของโชทาโร่ อิชิโนโมริ เกเกเกโนคิทาโร่ของชิเกรุ มิซุกิ การ์ตูนมวยปล้ำอย่างไทเกอร์แม็กซ์หรือหน้ากากเสือของอิกิ คาจิวาระ และนาโอกิซึจิ และเรื่องสุดท้ายที่เป็นตำนานของญี่ปุ่นที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก นั่นก็คือซาซาเอะซังของอาจารย์มาจิโกะ ฮาเซกาวะ มังงะที่เป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันที่สะท้อนถึงครอบครัวชาวญี่ปุ่นหลังยุคสงคราม ในเวลาเดียวกัน นิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์ก็เริ่มถือกำเนิดขึ้น เช่นโชเนนซันเดย์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า Weekly Shonen Magazine ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และที่คนไทยรู้จักกันดีอย่าง Weekly Shonen Jump ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มังงะแนวโชเนนนั้นได้แพร่หลายและมีอิทธิพลต่อผู้อ่านทุกเพศทุกวัย รวมถึงรูมิโกะ ชีวิตช่วงมัธยมของ Takahashi Rumiko รูมิโกะเข้าโรงเรียนมัธยมนิงาตะชูโอ High School ในตอนนี้รูมิโกะก็ยังสนใจที่จะฝึกวาดภาพ แม้ว่าตอนแรกอาจจะขีดเขียนเล่นๆในหนังสือเรียน หรือสมุดจดของโรงเรียนแบบที่เราทำกัน แม้ว่าในเวลานั้นเธอจะมีกำลังใจและมีแรงบันดาลใจ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นมันยังไง เมื่อเวลาผ่านไปความสนใจของรูมิโกะเกี่ยวกับการวาดภาพนั้นก็มีมากขึ้น เมื่อรูมิโกะได้ร่วมมือกับเพื่อนสนิทของเธออย่างโยโกะคอนโด ก่อตั้งชมรมมังงะของโรงเรียนในพื้นที่เล็กๆ ในจุดนี้เองกลายเป็นเวทีให้กับพวกเธอ ได้โชว์ฝีมือในการวาดและแลกเปลี่ยนผลงานแฟนอาร์ต บ้างก็เคยจัดนิทรรศการขนาดย่อม และพูดคุยเกี่ยวกับมังงะยอดนิยมในยุคนั้น รูมิโกะได้เริ่มมองเห็นเป้าหมายของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นว่า เธอต้องการที่จะเป็นนักเขียนการ์ตูนมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสนับสนุนจากเพื่อนๆ และครูผู้เห็นความสามารถและผลงานของเธอในเวลานั้น ชีวิตในโรงเรียนมัธยมของรูมิโกะนั้น คือจุดเริ่มต้นของความจริงจังบนเส้นทางนักวาด รูมิโกะได้ใช้ช่วงเวลามัธยมในการฝึกฝนฝีมือในการวาด จนมันกลายเป็นพื้นฐานสำคัญในการก้าวเข้าสู่วงการมังงะของรูมิโกะ ชีวิตของ Takahashi Rumiko ในรั้วมหาวิทยาลัย หลังจากที่รูมิโกะได้จบการศึกษาในระดับมัธยมปลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในช่วงอายุราว สิบแปด ปี Takahashi Rumiko ได้เรียนต่อที่มหาวิทยาลัย Japan Women's University หรือมหาวิทยาลัยสตรีญี่ปุ่น ในสาขาประวัติศาสตร์ ในช่วงเวลานี้ไม่เพียงแค่เป็นการต่อยอดด้านวิชาการเท่านั้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นในการเดินเข้าใกล้เส้นทางการเป็นนักเขียนมังงะมืออาชีพมากยิ่งขึ้น แม้ว่าชีวิตของเธอในการเรียนมหาวิทยาลัยนั้น เธอจะต้องทุ่มเทในการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ แต่หัวใจของรูมิโกะกลับถูกดึงดูดไปยังโลกแห่งการ์ตูนและการวาดมากกว่า จึงทำให้เธอเลือกที่จะก้าวออกจากขอบเขตของห้องเรียน และเริ่มต้นที่จะฝึกฝนการวาดอย่างจริงจังที่เกคิกะซนโจคุ โรงเรียนสอนวาดมังงะที่ก่อตั้งโดยคาซึโอะโคอิเกะ นักเขียนชื่อดังผู้สร้างผลงานอย่าง Lone Wolf and Cub หรือที่เรารู้จักกันในนามของซามูไรพ่อลูกอ่อน ที่โรงเรียนแห่งนี้ทำให้รูมิโกะได้ซึมซับทักษะเทคนิคการวาด และแนวคิดการเล่าเรื่อง โดยเฉพาะการสร้างตัวละครที่มีชีวิต และความรู้สึกด้านอารมณ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ณ ช่วงเวลาที่เด็กสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อ Takahashi Rumiko กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสตรีญี่ปุ่นชั้นปีที่ สี่ เธอได้ตัดสินใจส่งผลงานมังงะเรื่องสั้น ความยาว สามสิบสอง หน้าเข้าประกวด ในโชกะคุคัง New Comic Contest ผลงานนั้นมีชื่อว่า คัตเตนะยาสึระ หมุดหมายแรกที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ไม่เพียงแต่คัตเตนะยาสึระที่ได้รับการตีพิมพ์อย่างเป็นทางการแล้ว แต่ยังคว้ารางวัลเกียรติยศในการประกวดในครั้งนั้น ทำให้ชื่อเสียงของ Takahashi Rumiko ถูกพูดถึงในฐานะนักเขียนมังงะหน้าใหม่ที่น่าจับตามองแห่งยุคสมัย คัตเตนะยาสึระไม่ใช่มังงะธรรมดา แต่เป็นเรื่องสั้นที่ผสมผสานความคอมเมดี้และวิทยาศาสตร์แฟนตาซีได้อย่างมีเสน่ห์ ตัวละครภายในเรื่องเต็มไปด้วยความน่าจดจำ ความวุ่นวายและอารมณ์ขันที่แปลกใหม่ในเวลานั้น สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า Takahashi Rumiko มีลายเส้นเป็นของตัวเอง และเป็นจุดเด่นของผลงานแทบทุกชิ้นของรูมิโกะ สิ่งที่ทำให้คัตเตนะยาสึระมีความพิเศษขึ้นก็คือ มันเป็นรากฐานและเป็นต้นแบบของ uruseiyatsura หรือลามูซามวัยจากต่างดาว หลังจากประสบความสำเร็จจากคัตเตนะยาสึระในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด Takahashi Rumiko เธอจึงได้เริ่มเขียน uruseiyatsura หรือลามูซามวัยจากต่างดาว ซึ่งตีพิมพ์ใน Weekly Shonen Sunday เป็นเรื่องราวที่ผสมความคอมเมดี้ โรแมนติก และแฟนตาซีอย่างลงตัว เนื้อเรื่องของ uruseiyatsura หรือลามูซามวัยจากต่างดาว เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาตารุ ไอ้หนุ่มหน้าหม้อโคตรเจ้าชู้ ที่ถูกเลือกให้ปกป้องโลกจากเผ่ายักษ์ต่างดาว และต้องแข่งขันไล่จับลามู สาวต่างดาวสุดสวย แต่ด้วยความเข้าใจผิดหลังจากการกู้โลกของอัตรุ ลามูจึงเข้ามาอยู่ในบ้านของอัตรุในฐานะของภรรยา จึงทำให้เรื่องราวของลามูซ้ำไวจากต่างดาว เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความหน้าหม้อของอัตรุ หลังจากที่รูมิโกะได้ตีพิมพ์เรื่องลามูซามไวจากต่างดาว ผลงานเรื่องนี้ทำให้รูมิโกะมีตัวละครหญิงที่มีอารมณ์ขัน ความขี้หึงและความเป็นมนุษย์ทำให้แตกต่างจากมังงะในยุคเดียวกันในเวลานั้น ชาวญี่ปุ่นที่เคยอ่านมังงะเรื่องลามูซามไวจากต่างดาว พวกเขาก็มักจะพูดกันว่า ลามูคือรักแรกของพวกเขาในวัยเด็ก ในช่วงที่ Takahashi Rumiko เขียน uruseiyatsura และประสบความสำเร็จนั้น ชีวิตส่วนตัวของเธอก็เรียบง่าย และทุ่มเทให้กับงานเขียนอย่างเต็มที่ รูมิโกะเธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต หรือประมาณ สิบสี่ ตารางเมตรเท่านั้น ร่วมกับผู้ช่วยอีกสองคนของเธอ สำหรับเธอแล้วการวาดมังงะเป็นทั้งงานและความผ่อนคลายสำหรับรูมิโกะ เธอบอกว่ามันเป็นกระบวนการบำบัดที่ทำให้เธอรู้สึกสงบ แม้จะต้องทำงานหนักหลายชั่วโมง จนเกิดอาการปวดเมื่อยหลังหรือตึงไหล่ แต่เธอก็ไม่เคยมีความคิดที่จะหยุดพักหรือหยุดทำ เพราะว่าเธอรักงานนี้มากๆ ชีวิตของรูมิโกะนั้นเธอไม่ได้มุ่งหวังเรื่องของวัตถุหรือความร่ำรวย แต่เธอเน้นที่ความสุขจากการสร้างสรรค์ผลงานของเธอ การที่เธอเลือกเช่าอพาร์ตเมนต์แทนการซื้อบ้านนั้น มันทำให้เราเห็นว่าเธอต้องการความเรียบง่าย และความเหมาะสมสำหรับชีวิตนักเขียนในเวลานั้น โดยรวมแล้วชีวิตช่วงต้นของเธอนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และการทุ่มเทให้กับงาน แต่ชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นก็ยังคงเรียบง่าย สงบ และมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาฝีมือและการสร้างสรรค์ต่างๆ แทนที่เธอจะสนใจชีวิตส่วนตัว แต่เธอสนใจให้กับงานวาดอย่างเต็มที่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี สองพัน ช่วงเวลาแห่งความสำเร็จระดับโลกของรูมิโกะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี สองพัน Takahashi Rumiko เธอยังคงสร้างชื่อเสียงในวงการมังงะอย่างต่อเนื่อง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไมสันอิโกคุ เป็นมังงะญี่ปุ่นที่ถูกเขียนและถูกวาดโดย Takahashi Rumiko ตีพิมพ์ในนิตยสารคอมิกสปิริต ระหว่างเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มีทั้งหมด สิบห้า เล่ม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Mermaid Saga มังงะแนวแฟนตาซีสยองขวัญ ตีพิมพ์อย่างไม่ต่อเนื่องทั้งหมด สิบหก เล่ม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มี สอง เรื่องที่รูมิโกะได้สร้างขึ้นมา เรื่องแรกนั่นก็คือ One Pound Gospel และอีกเรื่องที่คนไทยรู้จักกันดีอย่างรันมา มังงะแนว comedy ผสมแฟนตาซี หลังจากนั้นผลงานของ Takahashi Rumiko ก็ได้ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะ เป็นละครและภาพยนตร์ ในจุดนี้เองจึงทำให้ชื่อเสียงของรูมิโกะโด่งดังไปในวงกว้างทั้งในประเทศญี่ปุ่นและต่างประเทศรวมถึงประเทศไทย แต่ไม่ว่าเธอจะมีชื่อเสียงขนาดไหน Takahashi Rumiko เธอยังคงทุ่มเทให้กับงานและยังมีมาตรฐานกับมันอยู่เหมือนเดิม และเธอก็ยังอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นอยู่เหมือนเดิมเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปัจจุบันนี้ Takahashi Rumiko เธอกลายเป็นนักเขียนรุ่นใหญ่ และเธอก็ยังสร้างสรรค์ผลงานมาจนถึงทุกวันนี้ รุมิโกะยังคงผลิตผลงานอย่างสม่ำเสมอและเป็นที่ยอมรับมาจนถึงปัจจุบัน เช่นรินเนะเริ่มตีพิมพ์ในปี สองพันเก้า และจบลงในปี สองพันสิบเจ็ด และถูกทำเป็นอนิเมะหลายซีซั่น และในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเธอก็ได้เปิดตัวผลงานใหม่อย่างมาโอะมังงะแนวเหนือธรรมชาติและความลึกลับ ผลงานของรุมิโกะได้โลดแล่นออกมาในวงการมังงะและวงการอนิเมะและสื่ออื่นๆมาตลอด สี่สิบเจ็ด ปี แม้ว่าในปัจจุบันนี้รุมิโกะเธอจะมีอายุมากแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังมีผู้ช่วยคอยสนับสนุน และมีชีวิตส่วนตัวที่เรียบง่าย กับการมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงานของเธอมาตลอด ห้าสิบ ปีที่ไม่เคยเปลี่ยน จากข้อมูลล่าสุดในปัจจุบัน Takahashi Rumiko เธอยังคงอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น เธอไม่เคยแต่งงาน และเธอก็สนใจให้กับงานเขียนและงานวาดเพียงอย่างเดียว ในทุกวันนี้ รุมิโกะมีอายุกว่า หกสิบแปด ปี ใกล้ เจ็ดสิบ ปีเข้าไปแล้ว แต่เธอก็ยังคงนั่งวาดและสร้างผลงานใหม่ๆอยู่ตลอด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของ Takahashi Rumiko เธอก็ได้ทุ่มเทกับงานมาตลอดทั้งชีวิต เพราะได้รับแรงบันดาลใจมาจากพ่อ พี่ชาย เพื่อน และเพื่อนสนิทของเธอที่ช่วยกันเปิดชมรมในช่วงมัธยม และเหล่าอาจารย์นักเขียนการ์ตูนในช่วงเวลาที่เธอยังเป็นเด็ก คนทั้งหลายเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ จนทำให้เราในทุกวันนี้ได้ชมผลงานของเธอผ่านหน้าจอทีวี ผ่านหนังสือมังงะที่เราเก็บสะสมกันหรือเคยอ่านกันมาตั้งแต่ตอนเด็ก จากเด็กสาวในจังหวัดนิงาตะ เป็นผู้รับอิทธิพลต่างๆ จนเธอสร้างผลงานและประสบความสำเร็จ และในเวลานี้เธอก็กลายเป็นรุ่นใหญ่ที่ส่งผลอิทธิพลต่อนักเขียนในรุ่นถัดมา เช่น อาจารย์อาราคาวะฮิโรมุ ผู้สร้าง Full Metal Alchemist หรือแขนกลคนแปรธาตุ หรืออาจารย์ทาเคอุจินาโอโกะ ผู้สร้างเซเลอร์มูน อาจารย์ทั้งสองเคยพูดถึงอาจารย์ Takahashi Rumiko ในเชิงยกย่องและเคารพว่าอาจารย์ Takahashi Rumiko นั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนมังงะและนักวาดมังงะในญี่ปุ่น รวมถึงพวกเธอทั้งสองคนด้วย เพราะว่าในยุคถัดมาหลังจากรุมิโกะนั้น นักเขียนมังงะหญิงมักจะมีความลำบากในหลายๆด้าน และด้วยเหตุผลต่างๆ มากกว่านักเขียนมังงะชาย ดังนั้นเองจึงทำให้อาจารย์ Takahashi Rumiko กลายเป็นนักเขียนมังงะหญิงคนแรกๆ ที่ส่งผลอิทธิพลต่อนักเขียนมังงะหญิงในยุคหลังถัดๆมา ทั้งหมดนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าชีวิตและผลงานของอาจารย์ Takahashi Rumiko นั้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หรือเก่งที่สุดมาตั้งแต่แรก แค่เรารักในสิ่งที่ทำ ฝึกฝนกับมัน ทุ่มเทให้กับมัน และไม่ยอมแพ้ให้กับมัน แล้ววันหนึ่งเราก็จะสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เชกเช่นเดียวกันกับอาจารย์ Takahashi Rumiko เราอาจจะไม่เหมือน แต่เราจะสำเร็จในแบบของเรา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใคร เรื่องราวเกี่ยวกับอะไร สามารถกดติดตามเอาไว้ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ